คนถ่ายก็ถ่าย คนเว้าก็เว้าไป ไลฟ์สด ตุ้ยพ่อตายไว้อีกแล้ว
มื้อไหนผัวสิมาอีกตุ้ย
ผัวมันก็นั่งอยู่
ฮะ
โอ้ย
โอ้ย
สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปครับ
เอาหนึ่ง
กับเล่สกลรถไถซิ่ง
อย่ามาใกล้ข่อย
วันนี้มาดูทีมงาน
มาเด้อ มาเด้อครับ แซ่บอีหลีครับ
กินข้าวเที่ยง
เบิ่งโลดนี่ครับ นี่ครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ แซ่บคักอีหลีครับ
ผักน่ะม่วนใส่
นี่ครับ เอา คักอีหลีนี่ครับ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ โอ้ย
ผัก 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 ม่วนผักใส่
โอ้ ผักครับ
ใส่หลาย เออ ม่วนใส่ เฮ็ดมันควบ ควบ ควบ นี่เป็นหยังปาก
ใส่ผักติ้วยังไง แซ่บอีหลีครับ
น้องแล้วห้าครั้งออก มันจะแซ่บ แซ่บ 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 เฮ้ย
ผู้เชียร์ครับ ท่านกองเชียร์ครับ อันนี้กองเชียร์ เอามา มา มา มากิน
นี่ครับ โซ่งูนี่แม่
กินข้าวยามเที่ยงมันแซ่บจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่อ่อมกบเลยนี่ บ้านเฮาคักๆ เลย เออ นะครับนี่เด้อ
เป็นยูทูบเบอร์
เจ๋ว
เป็นยูทูบเบอร์
คักอีหลีครับ เอาละละ พอแล้ว
เอาของหวานเลย
จังหน่อยก็แม่ ตู้ตองก็จะไปใส่ของหวานไป
ว้าย กินอยู่เนาะ
เขาเห็นมาทั่วประเทศเด้
เห็นเบิดแล้วเนาะ ลูกน้องบ่าวเฒ่า
โอ้ ไฟช็อตหัว
ยังแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
แก่คือมันอ่อน
อยากให้มากินนำกันเด้อ
โอ้ย มันก็ของมันกิน มันบ่ได้แก่นี่
คักอีหลี
บ่ได้แก่ เราถือมา
บ่ เออ แม่นอยู่ดอก
ครับนี่แซ่บอีหลีครับพี่น้อง อยากให้มาลองนำกัน คักขนาด
คือเห็นหน้าไผกินข้าวนี่คือแซ่บแท้
ใส่ผักติ้วไปนะพี่น้องเอ้ย คักอีหลี
เพิ่นฮอดไผอยู่บ่กินข้าวนี่
บ่
โอ้ย ครับตอบจะได้บ่
มื้อนี้เอาส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อยังพ้อกันใหม่
เบ้อ